สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันวันนี้ครับผมว่าคำถามจากในเน็ตที่ถามบ่อยๆว่าทำแบบนี้บาปไหม
อ๋อค่ะคำถามยอดฮิตเลยนะคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าเอ๊ะ เราอาจจะยังเข้าใจคำว่าบาปกันไปคนละทางหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะลองมาดูกันเรื่องบาปนะคะ แต่ว่าจะเน้นไปที่แก่นสำคัญในพุทธศาสนาเลยคือเรื่องกรรม ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
อืม ดีเลยครับ เหมือนเราจะมาดูกันว่ากรรมในพุทธนี่เน้นตรงไหน เจตนามันเกี่ยวขนาดไหน แล้วผลเป็นยังไง
ค่ะ แล้วก็อาจจะเปรียบเทียบกับศาสนาอื่นนิดหน่อยว่า มันต่างจากเรื่องบาปหรือการให้อภัยในแบบอื่นยังไงบ้าง
โอเคครับ เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ เรื่องบาปกับกรรม
ถ้าเอาความหมายทั่ว ๆ ไปก่อนนะคะ บาปก็คือพวกความชั่วความไม่ดีการทำผิดหลักศาสนาอะไรแบบนั้น
ครับ ที่คนทั่วไปเข้าใจกัน
ใช่ค่ะ แต่พอมาในพุทธศาสนาเนี่ยมันจะมีคำว่ากรรมที่มีความหมายที่เฉพาะเจาะจงกว่านั้นเยอะเลย
กรรมที่ไม่ใช่แค่ทำอะไรลงไปเฉย
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือเจตนาค่ะ ความตั้งใจนี่แหละตัวหลัก มีพุทธพจน์เลยนะคะที่ว่าเจตนานาหัมภิกขเวกัมมังวทามิ
ๆ เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจตนาดีที่เรียกว่ากุศลกรรม หรือเจตนาไม่ดี อกุศลกรรม ที่แสดงออกมาทางกาย วาจา หรือในใจเราเอง
โอ้โห ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ คือเหมือนย้ายโฟกัสจากแค่การกระทำภายนอก มันเน้นที่ความตั้งใจข้างในเลย
ตรงประเด็นเลยค่ะ มันคือเรื่องของใจเราล้วนๆเลย ความรับผิดชอบมันอยู่ที่เจตนาของเรา
แล้วอะไรเป็นต้นตอของเจตนาไม่ดีล่ะครับ
ก็มาจากกิเลสไงคะ หลักๆก็โลภะคือความอยากได้ โทสะพวกความโกรธเกลียดชัง แล้วก็โมหะคือความไม่รู้ ความหลงผิด
สามตัวหลัก
ค่ะ กฎแห่งกรรมเลยเป็นเหมือนกฎธรรมชาติ ทำดีด้วยเจตนาดีก็ได้ผลดี ทำชั่วด้วยเจตนาไม่ดีก็ได้ผลชั่ว มันเป็นเหตุเป็นผลกันไป
ผมมีคำถามแทรกนิดนึงครับ ถ้าเน้นเจตนาขนาดนี้ แล้วสมมติเกิดอุบัติเหตุล่ะครับ แบบไม่ได้ตั้งใจเลยจริง ๆ เดินไปชนของตกแตกงี้
คำถามน่าสนใจค่ะ คือตามหลักกรรมนิยาม ถ้าไม่มีเจตนาที่มาจากกิเลสแอบแฝงอยู่ มันก็ไม่ถือเป็นกรรมในแง่ที่จะให้ผลเป็นวิบากโดยตรงนะคะ
อ๋อ ครับ
อาจจะมีผลทางโลก เช่น ต้องชดใช้หรือรู้สึกไม่ดี แต่ตัวเจตนาแบบที่เป็นตัวสร้างกรรมตามหลักพุทธมันไม่มี ส่วนวิบากหรือผลของกรรมที่มีเจตนาเนี่ย อันนี้ล่ะค่ะที่จะตามเราไป
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน
ใช่ค่ะ พอเหตุปัจจัยมันพร้อม ผลมันก็จะปรากฏออกมาเอง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกจุดที่คนสงสัยกันเยอะ
ที่ว่าทำไมทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วทันที
ประมาณนั้นค่ะ คือผลกรรมมันอาจจะยังไม่ส่งผล เพราะปัจจัยอื่นมันยังไม่เอื้อ แต่พอมันถึงเวลาของมันเมื่อไหร่ก็ส่งผลแน่นอนค่ะ
ครับผม แล้วเรื่องที่คนอาจจะสับสนกันบ่อยๆ เรื่องล้างบาปล่ะครับ ในพุทธมีไหม
อืม น่าสนใจค่ะ เพราะอย่างศาสนาอื่นเขาก็มีพิธีชัดเจนเนาะ
ใช่ครับ อย่างคริสต์ก็มีสีล้างบาป อิสลามมีการขออภัยโทษ ฮินดูก็อาบน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ คือในพุทธศาสนาเนี่ยจะไม่มี concept ล้างบาปหรือกรรมแบบนั้นโดยตรง แบบว่าทำบุญปุ๊บบาปหายปั๊บ อันนี้ไม่ใช่
อ้าว แล้วทำยังไงครับ
การชำระล้างที่แท้จริงในพุทธคือการไปจัดการที่ต้นเหตุเลยค่ะ ก็คือตัวกิเลสในใจเรานี่แหละ
โลภะโทสะโมหะเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ ผ่านการปฏิบัติ เช่น ฝึกสติ สมาธิ วิปัสสนา เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของมัน แล้วก็ดับมันไป
เป็นการแก้ที่ต้นตอจากข้างในไม่ใช่แค่พิธีภายนอก
ถูกต้องค่ะ แต่ถึงหลักการจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เวลาคนเราทำอะไรไม่ดีไปจริง ๆ มันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดเนาะ
คือใช่เลยครับ ความรู้สึกผิดนี่มันมาเองเลย
ค่ะ ก็มีคนพูดถึงวิธีรับมือกับความรู้สึกผิดพวกนี้นะคะ เช่นขอโทษอย่างจริงใจ หรือพยายามทำดีชดเชย
การยอมรับผิดการให้อภัยตัวเองก็มีพูดถึงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้ามองในมุมพุทธ การสำนึกผิดนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ การทำดีชดเชยก็ถือเป็นกุศลกรรมใหม่ที่เราสร้างขึ้น
แต่ไม่ได้ลบล้างกรรมเก่า
ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ไปหักล้างกันโดยตรงค่ะ วิบากกรรมเก่าก็ยังต้องรับผลไป ส่วนการให้อภัยตัวเองก็เป็นเรื่องของเมตตาซึ่งดี แต่ก็ต้องยอมรับผลของสิ่งที่เราทำไปแล้วด้วย
เข้าใจครับ มันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วมีมุมมองทางจิตวิทยาบ้างไหมครับ เหมือนเคยได้ยินคนถามว่า บาปกรรมนี่มันเป็นแค่เรื่องในใจเรื่องจิตวิทยาหรือเปล่า
มีคนมองมุมนั้นเหมือนกันค่ะ มีการอ้างอิงนักวิชาการที่บอกว่าคนสมัยก่อนเขามองว่าบาปไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพจิตนะ แต่เป็นเหมือนพลังหรือการกระทำที่มีผลจริง
คล้ายๆกับพุทธไหมครับ ที่ว่ากรรมเกิดจากจิต แต่ก็ส่งผลออกมาจริง
ๆ ใช่ค่ะ อาจจะเทียบเคียงกันได้ คือถึงแม้ต้นตอจะมาจากสภาวะจิต พวกกิเลสเจตนา แต่มันนำไปสู่การกระทำทางกาย วาจา ที่มีผลตามมาจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องคิดไปเอง
ๆ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วหัวใจของกรรมในพุทธศาสนาก็คือ เจตนาที่มาจากกิเลสข้างใน แล้วมันก็ส่งผลเป็นวิบากตามกฎธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การลงโทษจากใครที่ไหน ดังนั้นการจะพ้นจากผลกรรมไม่ดีหรือจะพัฒนาตัวเอง ก็ต้องกลับมาจัดการที่ต้นเหตุ คือกิเลสในใจเรานี่แหละค่ะ ผ่านการปฏิบัติ
ครับผม เข้าใจภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลยครับวันนี้
ค่ะ ก็อยากจะทิ้งท้ายชวนให้มองคิดกันดูนะคะ ในเมื่อเจตนามันสำคัญขนาดนี้เนี่ย การที่เราลองหันมาสังเกตความตั้งใจลึกๆของเราเอง ที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เราทำแต่ละวัน
ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ มันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจกรรมของตัวเองได้มากขึ้น ว่าเรากำลังสร้างเหตุแบบไหน แล้วผลมันน่าจะเป็นยังไงต่อไป
แล้วก็นำไปสู่การปรับปรุงตัวเองได้จริง ๆ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ลองไปสังเกตใจตัวเองกันดูนะคะ